สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ วันนี้กลับมาพบกับผมไอทออโต้กันอีกแล้วเช่นเดิมครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมมีรถเข้าใหม่มานำเสนอ 1 คันครับ เป็นตัวท็อปสุดนะครับ เป็นรถกึ่ง SUV นะครับ 5 ที่นั่ง body size กลางของค่ายโตโยต้าครับ และที่สำคัญคันนี้เนี่ยเป็นระบบเครื่องยนต์ไฮบริดครับ ซึ่งประหยัดน้ำมันมากนะครับ อัตราการสิ้นเปลืองเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 25-26 กิโลต่อ 1 ลิตรเลยนะสำหรับใครที่กำลังมองหาอยู่ครับ Toyota Corolla Cross ครับ คันนี้เป็น 1.8 Hybrid Premium Safety ครับ ได้เป็นปี 2022 และคันนี้เป็นตัวพิเศษครับ เป็นรุ่นฉลองครบ 60 ปีของ Toyota นะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนสนใจนะครับ สามารถสอบถามเข้ามาได้เลยที่เบอร์ 0894807362 ผมไอทออโต้เบอร์โทร add ไลน์ได้เช่นเดิมครับสำหรับคันนี้เนี่ยได้เป็นสีขาวหลังคาดำ black top ด้วยนะครับ กับราคาตั้งขายเพียง 899,000 บาทนะครับ ประหยัดลงไปจากป้ายแดงเนี่ยประมาณ 400,000 บาทนะ ป้ายแดงคันนี้นี่อยู่ที่ประมาณ1,200,000 บาทเลยทีเดียวนะครับ และคุ้มมากตัวรถเนี่ยยังอยู่ใน warranty ศูนย์ครบถ้วนนะครับ ประวัติศูนย์ตรงเป๊ะ เลขไมล์อยู่ที่ประมาณ 50,000 โลเท่านั้นนะครับกระจังหน้าของคันนี้เนี่ยจะเป็นสีดำเงานะครับ จะเป็นสีเทาดำเงานะครับ นี่แล้วก็มีกล้องเนี่ยให้ 360 องศานะครับ ออปชั่นเนี่ยมีครบเลยนะ เรดาร์ระบบแจ้งเตือนระบบล็อกเลน ระบบช่วยเบรกมีให้เลย ป้ายทะเบียน 4 ขอไข่ชอชิง 984 กรุงเทพมหานครนะครับ ได้ป้ายนี้ใช้งานเลยนะสีขาวสวยๆ มีขอบโครเมียมเนี่ยตัดที่ด้านหน้าให้ด้วยนะครับ ส่วนไฟหน้าเนี่ยเป็นโปรเจคเตอร์ครับนะและตัวนี้เป็นโปรเจคเตอร์แบบ bi-beam นะสว่างมาก มีไฟ daylight ให้ครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวเนี่ยจะเป็นชุดโคมเดียวกันเลย ไฟหน้าไม่มีรอยแตกนะครับ แล้วก็ตัดหมอกด้านล่างเป็น LED มีมาให้ครับ ชุดแต่งซุ้มล้อสเกิร์ตหน้า ด้านข้างด้านหลังมีมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็ตัวแม็กเนี่ยก็เป็นล้อแม็กลายพิเศษนะครับถ้าเป็นตัว Hybrid Premium Safety ถ้าไม่ใช่ตัวรุ่นฉลองครบรอบ 60 ปีนะ จะเป็นปัดหน้าเงาเนาะสีดำนะครับ แต่ตัวนี้ได้เป็นสีรมดำทั้งหมดเลย ไม่มีปัดหน้าเงาเลยนะตัวนี้เป็นแม็กขอบ 18 นะครับ รัดด้วยยางมิชลินปี 22 สัปดาห์ที่ 20 นะครับ 225/50 R18 นะฮะดิสเบรกทั้ง 4 ล้อครับ เป็นแม็ก 5 รูดอกยางก็ยังโอเคอยู่พอใช้ได้นะครับผม ส่วนโครงสร้างเดิมแท้ทั้งหมดครับ โช้คเชิร์กนะครับ ของเดิมติดกับตัวรถรอยมาร์ครอยแต้มสีโรงงานชัดเจนครับ นี่ครับเป็นรุ่นฉลองครบรอบ 60 ปีของ Toyota นะครับ เครื่องยนต์ไฮบริดกระจกเดิมทุกบานครับ ติดฟิล์ม ติดคิ้วกันสาดอันนี้คือเป็นของศูนย์นะที่ติดกับตัวรถมาเลย มี roll bar ด้านบนครับ มีหลังคาซันรูฟให้ กระจกมองข้างสีดำเงาครับ มาพร้อมไฟเลี้ยว LED และมีกล้องให้ครับ ซ้ายขวาหน้าหลังครบครับ ตัวนี้นะครับ กล้องนี่โอ้โหบอกเลย รอบตัวรถ 360 องศาครับ ส่วนด้านในคันนี้นะครับ ถ้าเป็นตัว Hybrid Premium Safety ที่ไม่ใช่รุ่นฉลองครบรอบ 60 ปี มันจะเป็นสีดำตัดกับสีแดงเนาะที่เป็นเบาะสีแดง แต่พอเป็นรุ่นฉลองครบรอบ 60 ปีภายในจะเป็นดำครับ แล้วตัวเบาะเนี่ยจะเป็นสีดำตัดกับสีเบจนะครับ แล้วก็เดินด้วยด้ายตะเข็บสีแดงสวยมากนี่ หัวเบาะมีอย่างนี้ให้ด้วยนะ นี่ครับ สวยมากครับ มันเป็นอะไรที่แบบพิเศษมากนะครับ บันไดทางขึ้นมีแผ่น scuff plate สติกเกอร์ติดครบถ้วนครับ ผลิตปี 20จด20ผลิตปี 2022 นะครับ จด 22 ตรงปีนะน็อตเดิมครับ ไม่มีแกะเม็ดอาร์ตนะฮะ เดิมทุกเม็ดนะครับ ทั้ง 4 มุมประตู 899 พี่ ผมบอกเลยว่าคุ้มมากนี่ แผงประตูก็เป็นแบบนี้ มีด้ายสีแดง ติดมาให้ด้วยนะครับผมนะ คันนี้เครื่องยนต์ไฮบริดประหยัดน้ำมันครับ เบาะหลังก็ มีแอร์ตู้หลังให้นะครับ ครบถ้วนหลังคาจะเป็นคุมโทนสีดำล้วนนะครับโหลายล้อแบบกระชากใจผมมาก ส่วนด้านหลังครับ ไฟท้ายเป็น LED ครับ คิ้วด้านหลังนี้จะเป็นสีดำเงานะ แล้วก็มีคำว่า Corolla Cross กล้องมีให้รอบตัวรถครับ นี่สวยๆ เดิมๆนี้เลยนี่มีตำหนิแค่ตรงนี้ ต้องบอกว่าคันนี้นะครับ ไม่มีงานสีสักชิ้น เดิมๆทั้งคันเลยพี่ไม่มีเก็บงานสีเลยนี่เป็นรอยประมาณนี้นะ ผมคิดว่าลูกค้าน่าจะพอรับกันได้นะครับ กับรอยแค่นี้แต่ว่าได้รถสีเดิมทั้งคันนะสวยมากหลังคาดำ black top เดิมๆ สวยๆ มีหลังคาซันรูฟเสาอากาศแบบครีบฉลาม ฝาท้าย kick sensor ได้ครับ ฝาท้ายเป็นไฟฟ้านะฝาท้ายเป็นไฟฟ้าตัวท็อปสุดนะหูด้านหลังเขามีถาดรองพลาสติกมาให้เรียบร้อยนะจากศูนย์เลยนะครับ แล้วก็ตัวพลาสติกเนี่ยยังไม่ได้แกะนะครับรถใช้งานน้อยมากไมล์50,000นะฮะดูครับรางน้ำเดิมหมดครับพี่ นี่ครับน็อตฝาท้ายเม็ดอาร์ตเม็ดสปอตเดิมครับรางน้ำรอยซีลรอยเชื่อมเดิมหมดสำหรับพี่ๆท่านไหนสนใจนะพี่นะ คันนี้ครับ 0894807362 ผมไอทออโต้ครับ พี่ทักผมโทรหาผมหรือ add ไลน์ผมที่เบอร์โทรได้เลยนะพี่นะ นะครับผมนะอยากได้รายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยมาบอกกันได้ครับ นี่คิ้วหลังสวยๆนะครับอยากมาดูรถตัวจริงมา test drive มาทดลองขับกันได้ครับ ที่บริษัทธออโต้นะฮะติดถนนใหญ่สุวินทวงศ์นะพี่นะมินบุรีกรุงเทพนะครับร้านเปิดทุกวันเลยนะครับ อยู่ติดกับสี่แยกมินบุรีเลย นะฮะอยู่ติดกับสี่แยกมินบุรีเลยนี่ใกล้ๆนี่ฮะติดกับสี่แยกมินบุรีเลยป้ายหน้าร้านจะเป็นใหญ่ ๆ แบบนี้เลยพี่โอ้โหป้ายทอ ชัดเจนแบบนี้นะครับรถข้างในพึบพับแบบนี้นะฮะสะดวกแวะเข้ามานะครับกระจกเป็นออโต้มีระบบ central lock ครับกระจกมองข้างปรับและพับไฟฟ้าพวงมาลัยหนัง multifunction ตัวนี้ได้แอร์แบ็ก7จุดนะ รอบตัวรถเลยต้องบอกว่าระบบ safety ดีอยู่แล้วนะครับผมปุ่ม Engine Start นี่สตาร์ทเครื่องแล้ว เงียบ นะตามสไตล์ของ รถเทคโนโลยีไฮบริดหน้าจอเป็นดิจิตอลหมดแล้ว ไมล์50,000นะครับ758โลไมล์แท้ประวัติศูนย์นะครับ Warranty ไม่ขาดนะครับ ได้ไปดูแลต่อได้เลย เข้าศูนย์ดูแลต่อได้เลยพวงมาลัย multifunction นะครับผมนี่มี Adaptive Cruise Control นะครับมีล็อกเลน มีแจ้งเตือนก่อนการชนนะครับผมตัวนี้นะครับต้องบอกว่าครบเลยนะหน้าจอเดิมโรงงาน touch screen ใหญ่ๆ มี Android Auto ด้วยนะครับผมนะแอร์เย็นฉ่ำครับ แอร์เป็นออโต้นะครับแอร์เป็นออโต้ dual zone แยกอุณหภูมิซ้ายขวาได้ กระจกมองหลังเนี่ยเป็นตัดแสงอัตโนมัติให้ด้วยนะครับหลังคาซันรูฟนี่เป็นไฟฟ้าเปิดปิดจากตรงนี้นะครับใช้งานได้ปกตินะ เป็นไงฮะ ติดฟิล์มให้แล้วเรียบร้อยนะครับผมไม่ต้องกลัวร้อนนะครับ แล้วฝ้าอย่างนี้ดีดีมากเลยนะเนี่ยกันแดดดีมากเลยนะครับนะเกียร์ออโต้ครับ EV mode มี Drive mode Drive mode เนี่ยเขาก็จะมีแยกย่อยให้ 3 โหมดแล้วก็คือ Eco Normal แล้วก็ Sport นะครับ ก็แล้วแต่การใช้งานนะเกียร์ออโต้เนี่ยครับเป็น CVT เรียบร้อย กุญแจก็ได้เป็นรีโมท Smart Keyless นะครับ ก็จะมี 3 ปุ่ม 4 ปุ่มนะล็อกรถปลดล็อกเปิดฝาท้ายนะครับ แล้วก็ส่งสัญญาณเตือนภัยนะครับ หรือว่าสัญญาณเสียงของตัวรถนะ กรณีแบบถ้าสมมติว่าพี่ไปจอดรถตามตึกหรือตามห้างนะครับจำชั้นลืมชั้นนะที่จอดรถก็ตัวนี้ช่วยได้นะพี่นะ ส่วนเบาะก็อย่างที่แจ้งเลยนะครับ เป็นสีดำนะครับตัดกับสีเบจนะ มีนี่ตรงนี้ด้วยอย่างนี้สวยๆให้ เบาะเป็นทรงสปอร์ตแบบนี้เลย ปรับไฟฟ้านะพี่นะ ปรับไฟฟ้านะครับ เบาะหลังก็สวยๆเดิมๆครับพับได้ปรับได้นะครับนี่ด้านหลังก็จะมีช่อง USB ให้ 2 ช่องครับ แอร์ตู้หลัง แอร์เย็นฉ่ำพี่นะฮะ899 ผมบอกเลยว่าคุ้มรถรุ่นนี้นะ ใครที่แบบชอบสไตล์ SUV นะครับ segment size ใหญ่ๆหน่อยนั่งสบายๆนะพี่นะ โอ้โห ขับดีมากและประหยัดสุดๆนะครับ body ก็ใหญ่นะอ่ะเดี๋ยวเรามาดู body ด้านหน้ากัน มาดู body ด้านหน้าครับ แล้วก็ตัวห้องเครื่องนะครับเครื่องยนต์เดิมนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่อง 4 สูบนะครับ 1,800 ซีซีนะฮะเดิมๆโรงงานเลยครับ เครื่องยนต์นะฮะน็อตเนิร์ดเดิมไม่มีผ่าครับ เลขตัวเครื่องตัวถังตรงเล่มนะ สะอาดสะอ้านเลยนะครับ รถเดิมๆ standard โรงงาน ระบบเบรกเป็น ABS แน่นอนพี่แบตเตอรี่อยู่ใน warranty ศูนย์โครงสร้าง body น็อตเดิมหมดครับ แก้มซ้ายขวานะครับ โครงสร้างคานด้านในน็อตหัวน็อตฝากระโปรงไม่มีแกะครับ ฝาโปรงเดิมนะสติกเกอร์เหรียญบาทอยู่ครบเดิมสภาพสมบูรณ์ครับ แผงฉนวนกันความร้อน สติกเกอร์อะไรก็ไม่รู้นะครับนะ คือครบเลย คันนี้สวยเดิม body เดิมทั้งคันพี่ เอาป้ายแดงมาจอดเทียบกันแล้วถอดป้ายเนี่ย ผมเชื่อว่าพี่แยกไม่ออกแน่นอนว่าคันไหนเป็นรถมือสองว่าคันไหนเป็นรถป้ายแดงนะครับผมสำหรับคันนี้ครับ Toyota Corolla Cross นะครับ ตัวพิเศษรุ่นฉลองครบรอบ 60 ปีของ Toyota 1.8 Hybrid Premium Safety ต้องบอกว่าท็อปสุดในรุ่นครับ คันนี้ไมล์58,999 พี่ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 16,000 บาท ถ้าสนใจทักมาเลยพี่ 0894807362 ผมไอทออโต้ยินดีให้บริการครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนและเจอกันใหม่ สวัสดีครับ